สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาแกะกล่องสุ่ม2อันนะคะ อีกแบนๆนะคะ มันเขียนว่า กล่องสุ่ม8 I love you นะคะ อีกอันหนึง เสื้อผ้าของเป็ดนะคะ มีรูปหัวใจด้วยค่ะ อันนี้ซองหนามากเลยนะคะ เก็บหูนี้ก่อน เฮ้ยตุ๊กตา ก่อนอื่นเราจะมาแกะแบบบางๆก่อนนะคะ มันมีรอยให้ตัดอยู่ค่ะ แล้วก็เอากระจึ้งกรรไกรมานะคะ ก็กดตัดไปเลยค่ะ แล้วก็ตัดไปเลยนะคะ แล้วก็ ตัดอย่างรวดเร็ว นะคะ นี่ตัดเสร็จแล้ว เราได้ โอ้ ปิดมานะคะ2ตัวสีขาวกับสีเหลืองนะคะ เอ้ยน่ารักเหมือนกันนะเนี่ย ต่อไปสุ่มเสื้อผ้ากันค่ะ แล้วก็ตัด เราจะตัดแบบนึงนะคะ แล้วก็ตัดตามรอยไปเหมือนเดิม อะไรอ่ะ โอ้มันมีทรงข้างในด้วยค่ะ โอ้ หลายแบบเลย มีสีเขียว2สีแดง2สี น้ำเงิน1นะคะ ก็เลยแกะน้ำเงินก่อน 1 2ฉับฉับเข้าไปแล้ว เอ้ยทำไมแกะยากกันคะ แกะ เอ้ยดูกันว่ากลายเป็น ถุงเท้ารองเท้านะคะ จะเป็นสีแบบนี้ ไม่เห็นหรอกค่ะ เดี๋ยวเราให้เลนไปสีแดงอันนี้นะคะ สีแดง สีฟ้าไปแล้วต่อไปก็สีแดงนะคะ แล้วก็สุ่มดีๆก่อน สีแดงเหรอ เดาดูนะคะว่าจะได้อะไรเอาตัดอีกรอบ โลกันค่ะ มันคือ ผ้าห่มนะคะ ต่อไปสีแดงอีกอันนึงนะคะ แกะด้านไหนดี งั้นเอาด้านนี้ก็แล้วกัน DIY เองนะคะ แล้วก็รู้เอง บางอันก็ลืมนะคะ โอ้พวกหมวกค่ะ พวกหมวก ของน้องเป็ด แล้วเราก็แกะสีเขียวนะคะ แกะแบบรวดเร็วเลยค่ะ แล้วตึมตึมตึม ตึม เสื้อผ้าสั้นๆนะคะ อันสุดท้าย จะเป็นอะไร มาลองดูกันค่ะ เพราะลืมไปแล้วว่ามันคืออะไร เปิดดูกัน มันคือ เสื้อแขนยาวนะคะ แล้วขอจบการแกะกล่องสุ่มแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย